การที่ผมจะเล่น Mobile Legends แบบธรรมดาธรรมดาเล่นไปวันๆเนี่ยมันก็ไม่มีจุดมุ่งหมายครับ ผมนั้นไปเห็นลีกอยู่ลีกหนึ่งครับ เป็นลีกดาวรุ่งพุ่งแรงดาว Rising Star ผมบอกได้ว่าผมไม่มีทางพลาดแน่นอน ผมจะลงแข่งทัวร์นาเมนต์นี้
ไอ้ช่วยด้วยกูโดนแตกอยู่ข้างหลังอะมึงเห็นปะโอ้ยบ้านจะแตกบ้านจะแตกบ้านจะแตก
เฮ้ยมันไอ้กูซิออนมา
อุ้ยที่มันล้าเต่าไอ้สัสกูดอกบอลมาตั้งแต่เด็กๆอะลามินยามานอะมึงรู้จักปะ เชดโด ลีกดาวรุ่งพุ่งแรงเริ่มการแข่งขันในอีก18ชั่วโมงเฮ้ยนั่นหมายความว่าเราไม่มีเวลามานั่งเก๊ๆกังๆแล้ว เฮียเราต้องหาตัวนักเตะในวันนี้คืนนี้ให้ครบ5คน
ผมไม่รู้ว่ามันคือการแข่งขันอะไรฮะ แต่ผมจะเริ่มลุยเลย ผมสมัครทันทีเลยครับ แต่ประเด็นคือผมยังไม่มีทีมเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันแข่งอะไรยังไง
คือกูไม่รู้จะหาใครอ่ะตอนเนี้ยคือพวกมึงเลยละกัน4คนนี้อีกคนนึงใครจะเข้ามาก็คือเป็นนักแข่งเลยเราต้องเริ่มแล้ว
พูดถึงเต้ยฮะ ไม่มีใครไม่รู้จักเต้ย ถึงเขาจะเป็นผู้เล่น .A ที่เล่น 7K ได้นิดหน่อย เขาคือบุคคลตำนานที่หลาย ๆ คนจะต้องจารึกเขา น้องมินนี่ ไม่ใช่ เขาคือเต้ยสามดูด
โอ้ยเชี่ยแพ้แล้ว
นี่คือสมาชิกคนที่ 1 ที่ผมจะหาได้ใกล้ตัวที่สุด ส่วนอีก 2 คนเนี่ยผมก็เพิ่งจะไปเจอมันมาใน Discord เนี่ยแหละ ก็คือเจียวพิธามแล้วก็เพื่อนเจียวพิธามก็คือน้องแคนคุง ส่วนอีกคนนึงเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเป็นใครฮะ แต่ตอนนี้ผมจะกดสมัครก่อน พอผมกดสมัครปุ๊บมันเหมือนว่าต้องระบุพิกัดอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็เลยต้องไปเข้าในมือถือ
เชียยังกูปะเนี่ยอยากรู้พิกัดกูเหรอ แต่เต้ย
ครับ
เฮ้ยมึงช่วย เฮียนักแข่งเส้นชัยการต่อสู้อยู่ข้างหน้า
เอางี้นะกูยังไม่ได้นอนเลย24 ชั่วโมงมากูพร้อมกูนักแข่ง
มึงไม่ได้นอน24ชั่วโมงอ่ะมึงเห็นไหมเริ่มการแข่งขันในอีก18ชั่วโมงมึงเห็นไหม
เราก็ต้องเก่งขึ้นไป
ไปอะไรสมัครก่อน
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องแข่งอะไรยังไงกี่โมงก็เลยไปคำนวณเวลาก่อนว่าในอีก 18 ชั่วโมงในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันคือเวลาเท่าไหร่
5 โมงเย็น
6 โมงถึงเที่ยงคืนเหรอ มันมีบอกอยู่นี่พี่นั่นน่ะรูปปฏิทินน่ะนั่นแหละพี่
โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยถือว่าเป็นการแข่งขันที่เอาจริงเลยนะพรุ่งนี้ถือว่าเป็นการเปิดประเดิมนักเตะ
ได้มาดิ
ก่อนที่เราจะไปสมัครครับจริงๆเนี่ยผมต้องไปเล่นในมือถือแต่ว่าสายที่เสียบผมเนี่ยมันไม่ขึ้นจอผมก็เลยต้องสั่งใหม่ผมก็เลยต้องเล่นในคอมก่อนแต่ตอนนี้ต้องมาสมัครในมือถือ
เชี่ยกำลังสแกนอะแบบกำลังหาแบบแผนที่โลกอะตำแหน่งประจำถิ่นของคุณคือจังหวัดนนทบุรีอำเภอบางกรวยอันนี้คือเราทีมบางกรวยนะกูตั้งชื่อทีมละบางกรวยอีสปอร์ต สร้างชื่อเสียงให้กับนนทบุรี
หลังจากสมัครที่มือถือเสร็จผมก็มาเล่นในคอมต่อจริงๆผมมาเล่นในมือถือแต่ผมมาอัดคลิปไม่ได้ผมเลยต้องมาอัดในคอมก่อน
โอเคครับเรากลับมาเดี๋ยวลองมาดูว่าเราจะสมัครในคอมได้ไหมนะครับเพราะว่า ผมสายมันมีปัญหาตอนนี้คือไม่สามารถต่อได้เอามาซื้อมาผิดสายคือจะเป็นนักแข่งต้องโดนผมไปสืบมาแล้วคิวนี้ไม่มี legend นั่นหมายความว่าเราจะไม่เจอศัตรูตัวสกัดของเรา
ระหว่างรอกด rank ฮะเราก็มาเชิญสมาชิกกันก่อนเลยครับเต้ยแคนคุงแล้วก็น้องแคนคุงส่วนอีกคนนึงเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเป็นใคร
มี
กดรับด้วยเข้ามาไอ้เต้ยมายังเต้ยกดเข้ามาที
คุณได้เข้าร่วมทีมอีสปอร์ต
เยโดตั้งชื่อทีมได้ปะวะเฮ้ยไอ้เต้ยขอชื่อทีมหนึ่งทีม create
หอ
เฮ้ย
คอต่อ
หอคอตอแปลว่า
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
คิดที่อะไรมึงหอนี่
หัดคิดไง
ไม่ได้ชื่อนี้ไม่มีใครได้ยินชื่อ egg4m มีอวตารทีมไหม คือมึงให้อวตารกูมาแค่นี้ Mobile Legends ตอนนี้เราสร้างทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ผมติดอยู่อย่างเดียวคือธงแม่งเหมือนกันหมดเลยกำเนิดกิล egg4m ได้กดเข้ามาก่อน
เข้ายังไง
อย่าไปเยี่ยวมัน
ไอเต้ยแม่งไม่ไหวแล้ววะแบบ
เข้ายังไง
ตัวมันเริ่มช้าแล้ววะมันไม่ได้นอนอะตอนนี้บุคคลที่5กำลังจะมาแล้วครับคนอาจจะเห็นจากปกแล้ว
อะไรแล้ว
พี่มาแล้วน้อง
ผมถามพี่ว่าแค่เนี้ยพี่เข้ามาในห้องนักแข่งอ่ะอีกสล็อตนึงอ่ะพี่จะเข้าไหม
ฮะห้องนักแข่งคืออะไร
<laughs> พี่เข้ามาดูไลฟ์ผม แล้วพี่เห็นไหม
เออเห็นแล้วมันคืออะไร
ลีกดาวรุ่ง MLBB S5 การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในวันพรุ่งนี้
อันนี้คือไงมึงจะเอากูไปลงทะเบียนเหรอ
ไม่รู้อ่ะถ้าพี่ตอบรับก็กดเชิญอ่ะแค่นั้นแหละ
เหี้ยมา
แก๊งอบตเรา
มันเริ่มศุกร์ไหน
ศุกร์นี้พรุ่งนี้เราแข่งเนี่ย6 โมงเที่ยงคืน
ใช่เหรอ
ไม่รู้มันแข่งยังไงลองไปก่อนชิมลางก่อน
คือไอ้เหี้ย
สตรีมเมอร์คนอื่นเขาก็เล่นกันปกติเราต้องเดินสายนี้พี่มันถึงจะมีแรงกระเตื้อนจริงๆระบบนี้เนี่ยมันสามารถไปแจมคนอื่นได้ครับเขาสามารถสร้างได้คุณต้องการตำแหน่งไหนถ้าเกิดใครไม่มีเพื่อนก็ลองไปหาในนี้ดูได้ครับก่อนที่จะไปแข่งเรามาซ้อมทีมกันก่อนดีกว่าเป็นทีมที่เพิ่งสร้างเลยครับแล้วก็เอาไปแข่งแม่งเลยวันนี้แหละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องไปแข่ง
เออ
ส่วนกัน
ตำแหน่งภายในเกมเนี่ยที่ล็อกหลักๆแล้วก็คือเต้ยครับเป็นเลน EXP ส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครจะเล่นอะไรยังไงกันแต่ผมเนี่ยเล่น carry เพราะผมแม่งเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวก็คือเลนทองเดี๋ยวอีกสักพักนึงเราน่าจะเข้าขั้วกันแล้ว
วันนี้นั่งเล่นโซโล่บอกเลยว่าเส้นทางกูนี่วิบากบั่นกว่ากายงิดอีก
<laughs>
เหี้ยเล่นเล่น roam อะโซโล่อะ
กดเกมแรกครับหาแป๊บเดียวเลยคือตอนนี้คนเล่นเยอะมากๆเลยยิ่ง
เลยฮะ
rank Epic เนี่ยผมบอกเลยว่าเริ่มจะมีการแบนแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องแบนทั้งหมด4ตัว และนี่คือผมต้องเล่นในมือถือก่อนนะครับเพราะว่าเล่นในคอมเพราะว่าคือในมือถือผมมันยังไม่มีตัวอัดนะครับ
แบนอะไรว่ามาเลยกรู
แบนโซล่า
โซระกูซีซี่ไหมไอเต้ยเล่นซีซี่ไหมถ้าไม่เล่นจะได้แบนถ้ากูเลือก บูโน่มันจะโดนอะไรแบบวะ
นี่มันเนมานี่หว่า
มึงดูอ่ะไม่มึงดูอัตราการชนะกูกันนั่นแหละเล่น6แมตช์กูชนะไป 33% อ่ะ
พี่แคนทำไมมันเป็นตัวที่ไม่เคยเจอเลยวะ
นี่แหละเพื่อนเราเพิ่งขึ้นมาแล้วงี้ปิกก็อย่างนี้แหละเขารับน้อง
เหรอ
ไม่รู้จัก
เฮ้ยมึงพูดดีได้ไงวะพรุ่งนี้เราแข่งนะเว้ยมั่นใจกันหน่อยเว้ย
<laughs> คือตัวอะไรไม่รู้อะ skill มันทำอะไรวะ
ไม่เป็นไรอันนี้เราเน้น skill play พี่ตามเราไม่เน้นมีความรู้ เราเก่ง
หรือว่าเน้นแค่เราเข้าใจในตัวเราเอง
เข้าใจคือเรื่องของมึงอ่ะมึงจะ skill อะไรกูไม่สนกูเข้าใจตัวกูเองพออ่ะ
<laughs>
โอ้โหไม่มีไอ้นั่นเนี่ยไอ้เม็ดทองข้างล่างอ่ะมันหมายถึงว่ามันเล่นตัวนั้นจนชำนาญอ่ะมันมี3เม็ดอ่ะแต่เราไม่มีสักเม็ดที่เราถือฮีโร่อยู่ตอนเนี้ย <laughs> ไอ้เต้ยได้ทำไมมึงไม่นอนนะกูขอถามหน่อย
นี่หลายอย่างที่ต้องทำมาดิ
ไอ้เหี้ยแม่งนักธุรกิจพันล้านจัดเมื่อวานกด Mobile Legends ยันตี 4 ตี 5ตื่นมา 7K เล่นต่อแล้วก็มากด rank นี่ต่อกูไม่รู้มึงจะไปแชมป์ไหนกันแน่ตอนนี้ ไอ้เหี้ยแม่งไม่หลับไม่นอนเลยเหรอวะไอ้เต้ยแม่งของจริงจัดว่ะทุกคน นักฟุตบอลเรามาวะเฮ้ยทำไมมึงลุมกูอะ ใจเย็นเพื่อนมาถึงมันเอากูเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้ทาม
กูโดนดึงใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ผมนักเตะพี่นักฟุตบอลมันธรรมดาพี่เป็นเรื่องที่เราสามารถ ดูกันได้
โอเคโอเคโอเค
ผมวิ่งไวอยู่กองหน้า
เฮียมีนักเตะด้วยตอนนี้เอานะตอนนี้เอานะ
เตะ เตะ
เอาก่อนมันจะบิงสวยอีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมันโดนบล็อก
เตะ
โอเคลองมาดึงลองมาดึงโอเคเดี๋ยวลงล่าง
ต่อไปสี่
มาเลยมารอตีปู
เฮ้ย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 
เอาหนึ่งพี่
อุ้ยหลังบ้าน
กูโดนในบ้านเลยกูโดนในป้อมกูโดนในป้อม
พี่เต้ให้พี่เต้ช่วยเอา
ตาย โอเคได้ตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง สวยสวยสวยไอ้นั่นจะตายแล้วสวยสวยตัวหนึ่งข้างบน
เอาติดมุมติดมุมติดมุม
เอ้าเอ้า
เอามัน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 กระทืบกระทืบกระทืบ
ลุมมันลุมมันเอาให้ตาย
สุดยอดสุดยอดเต่าเกิดเต่าเกิด
เออ
เดี๋ยวผมเอาบูเสร็จเดี๋ยววิ่งขึ้นไปเอาบนนะพี่
พี่มีเอาหัวโมงมันทีนึง เองเตะใช่ไหมพี่โมง
ได้เลย <laughs> เอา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 
กูโมงกูโมงไอ้สัสถามเอา
ผมเตะผมเตะ เตะ
เออนั่นแหละ
เตะกูเตะ
มามา
กูเตะ กูเตะ
มา ไปแล้วไปแล้วฮายาบุสาหลังฮายาบุสาหลัง
กูเตะ
สวย
โอ้ยกูเตะใครเนี่ยกูเตะคีปอุ้ย เอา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 กูเตะกูเตะ
เอาแม่งอีกเอา
กูเตะ กูเตะ
ทุบแม่ง
กูเตะ
เออสวย
ตึงว่ะที่พวกเราแม่งโคตรตึงเลยว่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรามาลุยเต่ากันครับตอนนี้สกอร์เรานำมากบอกเลยว่าได้เปรียบสุดๆทีมเราโคตรตึงใครจะเคลียร์
ใคร
egg4m ครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนทีมนี้วัยกำลังสร้างเกมนี้ไม่มี legend สบายใจแน่นอนครับเราเป็นที่หนึ่งแน่
โอ้ชนแล้วเออ
กูเตะ กูเตะ
เฮ้ยมันดึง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 โอ้โอ้โอ้กูตาย
กูเตะ กูเตะ
สวย
กูเตะกูเตะ
เอาป้อมด้วยนั่นแหละสวย
กูเตะ เอ้ยช่วยด้วยกูโดนใส่อยู่ข้างหลังอะ
ทำเป็นแบบแชร์
เออสวย
มึงเห็นปะ
ไปแชร์ไปแชร์แชร์
สวยหลังเข้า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 
เหี้ย
ตอนนี้เวลาผ่านไป7นาทีครับเราเดินเกมกันต่อครับไล่ตีป้อมกันแบบจริงๆผมไม่ได้ตีดิผมเตะผมเล่นตัวนักเตะเป็นตัวที่ผมเพิ่งมาลองเล่นเหมือนกันบอกเลยว่าโคตรมัน
พี่ทำอะไรสัก
กูเตะ
ไอ้แค่นั้นเออสวย
กูเตะกูเตะอยู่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 
จับลอยขึ้นฟ้าให้แล้วเออนั่นแหละโอ้โหอย่างช่ำ
กูเตะอยู่ ไอ้เต้ยแบ่งกูบ้างเว้ยเฮีย
เตะไปอีก1คิวครับตอนนี้เข้ามาตีป้อมในและผมก็เห็นว่าถ้าไม่ดีกำลังกลับดีกว่าแต่แม่งขี่เมฆไปแล้วครับไม่ทันละ
เว้ยมันขี่เมฆมาผมอะ
ก็มันเอาไอ้ทางคนแรกเลยว่ะมันโดน
Help Help please
โอ้ไอ้ทาม
Help
ตายเลยเฮีย
Help ทั้งแมปมาหากูหมดเลย
นี่แหละครับข้อเสียของการเล่นคอมคือแม่งสไลด์ช้าไปหมด
ฮายาบุสะมาทามโดนแล้ว
โอ้ย
โอ้โหโดนสับตาย
เรียบร้อย
ไรซึ่งการต่อต้านเลยว่ะอยู่คนเดียวเจอฮายาบุสะ
รอก่อน
สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับตอนนี้ทีมนักแข่งเริ่มแย่แล้วบ้านบนเริ่มจะแตกครับผมก็ไปฟาร์มครับแต่แม่งโดนดักเกือบวูบตอนนี้นะผมก็เริ่มรู้เยอะแล้วแต่ประเด็นคือก็ยังไม่ได้รู้เยอะว่าอีกฝั่งแม่งทำ skill อะไรได้คือรู้ตัวอีกทีนึงกูตายแล้วรู้คร่าวๆก็ว่าแม่งกูอย่าเข้าใกล้มันนะสถานการณ์ตอนนี้เริ่มแย่แล้วครับเราตาย3ป้อมเรากำลังจะแตกครับแต่เพื่อนเกิดมาเพื่อเคลียร์ creep ก่อนเรายังสู้ต่อจากนั้นเราก็มา
ต่อ
fight กันที่หลอดกันต่อฮะ
ตาย
มันเข้าตัวเดียวหลุดเข้าตัวเดียวโอ้โหแม่ง4-4ที่อะไรขนาดนั้นวะ
โดนเสียบ แล้วมันเปิดก่อนอ่ะผมว่าต้องเปิดมันก่อนว่ะไอตัวเนี้ยมันซีซีแล้ว
ไอ้ฮายา
มาดิ
ตายไปเลย
โอ้ฮายาแม่งตี
โอ้ยบ้านจะแตกบ้านจะแตกบ้านจะแตก คีบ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 
ใครเห็นจังหวะนี้ก็แตกครับผมรีบเกิดมาสไลด์รีบเตะ creep ก่อนเลยครับป้อมแม่งจะแตกอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปฆ่าหลอดตัวตรงกลางต่อแต่ปรากฏว่าเจอตัวที่ไม่อยากเจอที่สุดไม่รู้ชื่ออะไรแต่กูตายแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งมาข้างกันเลยโอ้โหโดนไอ้ทามตาย
มันทีเดียวเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่ไหวว่ะ
damage ไซรอด damage ไซรอดตายมันออกไป
ไอ้ฮาบุตะฆ่าคนอีกแล้ว หลอดจะตายแล้วอีกนิดเดียว
ประเด็นคือผมเป็น carry ฮะแล้วผมตายเนี่ยมันก็เลยทำให้เคลียร์มอนยากสถานการณ์แม่งคือจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่ตอนนี้อีก20วิผมจะเกิดผมก็ลุ้นมาก
ๆ20วิเอ้ย creep ตีบ้าน
ไม่ไหวไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
ไม่ไหว
เฮ้ยต้องรอเหลี่ยวหลอดเล่นในบ้านมาออกไปข้างนอกไม่ได้วะ
และเรียบร้อยครับเราก็ต่อต้านไม่ไหวกดต่อเลยบอกเลยว่าร้อนกันจัดตัวเดิมครับตอนนี้กูเล่นเป็นตัวเดียวครับนักเตะที่เลนยี่มากันที่เลนทองกันต่อครับเจอฝั่ง carry เป็นตัวข้างผมไม่รู้มันชื่ออะไรแม่งปลาหกและแม่งสะท้อนตัวนี้ผมจำได้อยู่แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นกูอะไรเตะแม่งเลยรู้จักไหมว่าลูกบอลบีทเอ็กเซลอะฟาร์มเพลินๆก็สักพักหลังเข้า
เฮ้ย เฮ้ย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 เต็มเลย3ตัว
หลังจากตายเกิดมาใหม่ก็มา fight Lord ครับตอกเลยว่าตอนนี้เราต้องเอาหลอดสักหน่อยแล้วไม่งั้นเราสู้ลำบากหลังจากนั้นก็มีประเด็นกันที่หลอดเลย
เฮ้ยไอ้อ้วนไหมอ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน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 
อ้วนอยู่พุ่มนะ
ผมพยายามนือแนวหลังครับไม่เข้าไปก่อนครับพอเห็นเพื่อนโดนเปิดก็เริ่มไล่เตะคนแต่ปรากฏว่าผมเดินเปิดต่อติด stun ตายเลย
อุ้ยโหซีซีเยอะจัด
หลังจากที่เราแพ้ fight Lord เมื่อกี้เนี่ยเขาก็มาบุกป้อมกลางครับและแม่งภาพเลยว่าเราน่าจะโดนเอ็นอีกแล้วเพื่อนก็พยายามยื้อครับเคลียร์ creep ให้หมดนับเวลาถอยหลังเลยครับเมื่อไหร่จะเกิดว่าเมื่อไหร่จะเกิดว่าคือผมไม่เข้าใจว่าตัวที่แม่งตั้งป้อมนั่นมันคือตัวอะไรเพราะไม่เคยเห็นนะผมเกิดมาก็ไล่เคลียร์เลยแล้วก็แม่งปาหอกกูตายเลยตอนนั้นคิดว่าน่าจะแตกแล้วครับแต่เรากันได้ครับมา fight กันต่อที่หลอด
ผมมา damage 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 ผมมา damage ผมมาแล้วเอาเดียวดิผมมาแล้วผมมาแล้ว damage ผมมาแล้ว
มาแล้วนี่ไงนักเวทมาแล้วเนี่ย
อันนึงพี่ลอยนี่มันอยู่ลอยไอ้หอกมันอยู่ไอ้หอกอยู่ข้างหลังไอ้หอกอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยป้อมโดน
มาแล้วครับ
โอ้โหไอ้หอกแม่งแดดออกหนีกูอีก
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนดึงกู
เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้
ไอ้หอกยังรอดนะระวังนะ
อ้วนอยู่ในพุ่มนะอ้วนอยู่ในพุ่มนะอ้วนอยู่ในพุ่มนะ
ไอ้หอกไอ้หอกไอ้หอก
เอ็นแล้วมันเอ็นแล้วออกไอ้หอกเอ็นเกมแล้ว
ไอ้หอกไอ้หอกไปตีบ้านนี่ยึด
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยหอด
รู้ตัวอีกทีนึงก็ป้อมแตกกันต่อครับไม่เป็นไรครับแพ้เป็นพระชนะเป็นไม้กดกันต่อเกม3คือก่อนที่เราจะวิ่งได้เราก็ต้องคานครับก่อนคานได้เราก็ต้องเดินเนี่ยแหละครับเส้นทางลูกผู้ชายเกมที่3นี่ผมยังเลือกบูโน่ต่อแล้วรอบนี้ผมเมมแล้วครับเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องเล่นยังไงเพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งฝึกเล่นเหมือนกันมาถึงก็มาเลนเดิมครับมาแอบอยู่ในพุ่มรอลาด creep รอบนี้เมมปากแล้ว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยไอ้เชี่ยมาถึงตัวอะไรวะ กูเจอตัวอะไรวะ
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยในเลนก็ยังไม่มีอะไรครับลาด creep ฟาร์มไปเรื่อยๆเพื่อนเนี่ยซัดกันยับยับพยายาม save ก่อนตอนนี้พอเพื่อนเราจะ fight ครับผมก็เข้าบวกแต่ว่ามันเนี่ยไม่สู้แล้วครับมัน dash หนีรัวๆหลังจากนั้นเนี่ยมาสองไม่พอครับก็มีกลางมาช่วยอีกคนนึงผมก็เลยคิดว่าเราจะปิดป้อมนี้ได้แต่พอจะเข้าไปตีป้อมปุ๊บโอ้โหแม่งมากันกี่ตัวไม่รู้ครับเกิด fight ใหญ่ปะทะกันอย่างเดือดผมก็ไล่เตะทีละตัวเลยครับบะบะ
รอขึ้นบนนะ
กูเตะแม่งจนบวมอ่ะ เตะแม่งจนตายอ่ะโดนลูกบอลเตะจนตายอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยนินจามุสลิม
ไล่ไม่หมด
เกือบได้
พี่ทำมาดิ
กูเตะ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 
ผมเด็กผมผลักไปข้างหลัง
สวยน้องกูตันเอาต่อแคนนั้น
เอาพี่ตามผมแทง ได้ปะ ไม่ไหวพี่ทำ
ทำงานอย่างหนักตรงนี้
ตายมานากูหมด
เอาป้องก่อนข้างล่างป้องก่อน
ไอ้วิ่งไปเจอตอนนี้เนี่ยเราได้ของชิ้นใหญ่แล้วครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่น่าจะโหดเฮ้ยในพุ่ม
ล่างมันลอยวะพี่
เอาอ้วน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 กูตันต่อ กูเตะกูเตะเอาเดี๋ยวดิ สวย ไอ้อ้วนโดนกูเตะ
เฮ้ยมันไอ้กูซิออนมา
อุ้ยที่มันล้าเต่าไอ้สัส
เราก็ฟาร์มเลนกลางกันอยู่ครับสักพักหนึ่งมีประเด็นครับไอ้แคนไปอมมาครับแล้วก็มาพ่นครับ
แคนพ่นมาน้องสวยพี่เตะต่อ สวย ไอ้เพื่อนเราโดนต่อ
โอ้กูโดนว่ะโอ้ยเหี้ย
โดนเหมือนกัน
แม่งโลแต่ไม่ตายไอ้หุ่นยนต์อะ
เตะเตะเตะตาย
ตามคล้ายๆเรื่อยๆ
ขึ้นไปหาเต้ดิขึ้นไปหา
เต้เต็มเลยนะเต้เต็มเลยนะ
แตก
โอ้โหแม่งเอากูก่อนไอ้เหี้ย โดนรวบ
โอ้โห
ผมเหลือบไปเห็นป้อมล่างเนี่ยโอ้โหแม่งจะแตกและรีบวับกลับบ้านก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวแพ้ป้อมแบบตาเมื่อกี้อีก
เตะ
ไปเต้ก่อนเอากลาง
ไอ้ได้กำลังไปกำลังไป
รอ
ได้ตัวนึงได้ตัวนึงกูตาย
มันเยอะ
แม่งถอยกลับมาโดนกูอีก
อ้าว
ซ้าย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 บ้านซ้ายบ้านกลับด่วนกลับด่วนหนึ่งคนกลับด่วนหนึ่งคน อย่าเพิ่งเสียนะหลอดเกิดนะอย่าเพิ่งเสียนะอย่าเพิ่งเสียนะ ไม่ออก
เฮ้ยเหี้ยปิดทาง
แทงมันเข้า
รับให้อยู่
เมมจัดตอนนี้ไม่พูดไม่จานั่งเตะอย่างเดียวเอาหลอดกลับมาหลอดกลับมา เอาหลอด เตะเตะ เดินตามลูกบอลครับผม
พี่จะไปล่างยาวๆนะ
เอ้ยตรงกลางตรงกลางแคนเอาได้นะพี่ยูไอ้ไม้ซ้าย
ไม่ถึงวะพี่
โดนตันเอ้ย
ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่
ลงรถ
หลังเข้า
ไปก่อนละไปก่อนละ
เลย
ไปก่อนละเลือกกูดีน้อง
เอาไหมตรงกลางอ่ะ
พี่จะไปจับเมนมัน
อุ้ยหิวเกิน
ไอตัวหลังตัวหลังหลุดมาหนึ่งนะ
เนี่ยในมาเอาวะในมาเดาะเดาะเดาะ
พี่ไปไล่ป่ามัน
ตาย เป็นไง เฮีย นักเตะเส้นเหลืองยี่มึงเคยดูปะดิจิตอลดิจิตอลอ่ะ
โอ้ไอ้นี่อยู่นี่ปะ
เฮ้ยเมฆเมฆเมฆไอ้เฮียนี่ขี่เมฆมา เลย มึงขี่เลยนะมึงอะ
ต้อมเล่นกลางได้ปะ
เอา
กลางเข้าไปยัง
ป้อมขวาต่อพี่เอ
ขวาไม่กลางพี่
โอเค
าป้อมไป
แดกแล้วพี่แดกแล้วแดกแล้วมารับมารับมารับ
โอ้ยขอร้องอย่ายิงกู
รับอยู่รับอยู่
เฮียประตูบัง
ไอ้เฮียไปคิดกูเดินสวนแม่ง ขบวนพาเหรดอย่างเยอะ ไอ้แคนมึงไปอมมันมาทักตัวนึงดิ
5 วิ5 วิ
5 วิแล้วมึงเดินไปเหมือนมึง2 วิไอ้สัส
โดนกู
สวยสวยสวยพ่นมาพ่นมาพ่นมาน้อง กูรอเตะอยู่กูเตะกูเตะ
พ่นไปเลย
เอ้าไม่โดน
โอ้โหโดนซีซีไอ้เหี้ย
โอ้โหไกลเกินนี่เตะไม่โดน
พ่นไปแล้ว
กูเตะข้ามฉากอยู่กูเตะข้ามฉากอยู่
ตีผมโคตรแรง
โอเค สวย
กูเตะข้ามฉากอยู่กูเตะข้ามฉากอยู่
เออใครขี่ไม่ออก
กูเตะอยู่กูเตะอยู่กูเตะอยู่
โอ้เยอะกูตาย
เฮ้ยมันโดนแช่โดนแช่ เยอะกว่านี้พี่ทาม
คือ เตะยับเตะยับเพื่อนเกิดแล้วไปเติม เออ
เร็วเร็วเร็วไอ้สัสกูเตะรู้ๆอยู่นี่
มันเมื่อยบ้างไหมวะพี่
สวยนั่นแหละ
เฮ้ยอันนี้ได้
ที่นี่
อุ้ยรอด
ที่นี่จะเอากู
สวยพี่
นี่ไงไอ้เหี้ยแค่เราเตะเว้ย แค่เราเตะเว้ย แค่เราเตะเว้ยทุกคน
เมมา
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเข้าบ้านมันได้แต่กูตาย
แค่เราเตะเว้ยเราไม่ต้องหนีเว้ยแค่เราเตะเว้ย
ผมวิ่งออกมา
สวย
เตะเตะ
ไอ้เหี้ยยี่ตาม
สวย
ชนะแล้ว
ไอตัวนั้นอะในมา
แค่กูเตะอ่ะขอแค่กูเตะอ่ะกูดอกบอลมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะลามินยามานอ่ะมึงรู้จักปะ เฮีย MVP ตาแรกของอีพิกอ่ะ ไอ้เฮีย
เป็นส่วนหนึ่งกับร่างกายแล้ว
กูมาแล้ววะเหนือเทพอ่ะโอ้โหเหนือเทพว่ะ โอ้โหนักเตะ
เฮียทำ MVP แล้ววะ
ที่มันมาแล้วว่ะเข้าข้ออันนี้เขาเรียกว่าเข้าข้อนะขากูอะเป็นไงล่ะครับการวอร์มทีมของเราเดี๋ยวไปเจอการแข่งขันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงใครอยากดูการแข่งขันมันๆกดที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ